มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักต้ม ต้มจืดหนังหมูนะ ใส่ถาดนี้เลย มากินข้าวกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ มากินต้มจืดหนังหมูกันนะคะ ใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นไก่ โอ้ย ตักน้ำจะเยอะไปหน่อย ไอเราก็ชอบกินน้ำนะ น้ำจะเยอะไป มีการตักออกอีกต่างหาก วักออก ขอบคุณนะคะ มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อืม อืม นี่นะคะ ข้าว อันนี้ข้าวนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ พร้อม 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 พร้อมแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อืม อันนี้ก็สุกเร็วนะคะ ได้แล้วเนี่ย เหลืองแล้ว มาค่ะ แม่นิวมาค่ะ แม่นิวมาทานข้าวด้วยกันนะคะ มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นหมูยอนะคะ หมูยอ ดูสีสีน่ากินมากเลย เดี๋ยวเก๋หาที่วางก่อน หมูยอนะคะ แม่นิว ท่านหมื่น อ้าว วันนี้ท่านหมื่นตื่นเร็ว หรือว่าพี่เก๋ช้าวะเนี่ย สงสัยพี่เก๋จะช้านะเนี่ย มาค่ะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกมาทางนี้ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ อุ้ยเหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ดูดิ ชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวมันก็ฟีบ <laughs> ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ฟีบ ชิ้นมันใหญ่มันเต็มหม้อเลย จะวางตรงไหนดี เอาแอบไว้ตรงนี้นะคะ แอบไว้ไม่ได้ มาค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ หมูยอ หมูยอหนัง หมูยอหนัง เขาบอกว่ามันมีหนังด้วยมันจะอร่อย ขอบคุณหลายๆนะคะ มากินด้วยกันนะคะ หมูยอค่ะ หมูยอ ร้อนๆนะคะ ร้อนๆกินไม่ได้ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะแม่นิว มากินด้วยกันค่ะ อืม เราเอาอันนี้ทอดต่อ ทอดหมดเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ หมูยอเหลืองๆ น่ากิน